แต่ละกล่องคือที่เราสั่งมานี่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน สิบ ล้านกีบ ร้อยล้านกีบ มี iPhone สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็รถสี่คันที่เราจะมาแจกในเทื่อนี้
มาเด้อกินปิ้งปลาแคมหนองนำกัน เอฟ ซี <laughs> ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งหอยปลากะบ่ได้หลายพอได้กินแก้ม
โดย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 
คนละโตสองโตสามโตไป เพราะว่าใส่มองบ่ได้จากโตได้ตัวหนึ่งเนาะใส่มองเมื่อกี้นี่เจ้าได้ปลาขะแยงเจ้าวานในใส่เมื่อกี้นี่สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าซ่องแห่งหล้าน้อยสาวลาว หลังจากที่ปั่นข้าวแล้วพากันไปหว่านแหใส่มองปิ้งปลาพี่ซีตอนนี้พวกอ้ายๆเพิ่นกะกำลังพากันใส่มองหาปลาปิ้งอยู่หล้าน้อยหากะตัดคลิปลงแล้วพี่ซีแล้วก็ล้างถ้วยกำลังจะนำไปเบิ่งหนองปลาที่พากันหว่านก็คือจะเป็นหนองปลาธรรมชาติแหละพี่ซีบ่ได้ลงไปเบิ่งดนละตั้งแต่พู้นแหละลวงกัดเฮ็ดลวงกัดพู้นน่ะล่าสุดนะและบ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นกู้เผือกหรือยัง ไปเบิ่งนำกันพี่ซีว่าสิได้ปลาบ่หนองที่หาก็คือจะเป็นหนองปลาธรรมชาติตัวน้อยสองหนองนั่นแหละเพิ่นพากันใส่มองม่วนซุมแซวกัน ปั่นข้าวแล้วได้ฉลองฉลอง <laughs> กินปิ้งเป็ดแล้วแล้วก็ลงมากินปิ้งปลาต่อป้าหล้าน้อยก็บ่ได้กินปลามาหลายมื้อละไปลอย ไปตูดกินปิ้งปลาก่อนอยากรู้ว่าเพิ่นหาปลากันแนวใดป้าดังไฟควันกุ้มๆละป้าแดดแรงขนาดตอนนี้แดดสามโมงแล้วนี่พิลึกขนาด
เราเห็นเราเห็นดีอ่ะ
ว้าว
อยู่ในขุมปลาคอนมีมีขี้เข็บ
แล้วเป็นหยัง
ญาติลงไปจกเอาปลาแล้ว
อ้าว เอฟ ซี ตั้งแต่ช่วงยอกระดุ้งก็บ่ได้มาโดนเติบ
แถวนี้มันห้อยตีนยกกับลูกเลย
<laughs> แม่ว่ามีขี้เข็บอยู่ในนี่แม่อีพอยังมีรอบอยู่อ่ะ
มีเลยเนาะแล้วก็พยายามพอได้ปากกระแยงไม่ให้ต้มแซ่นผัก
ใส่มองว่ะหรือวานแห่
บ้านแหกับบ้านใส่หมอกกับใส่
บ่ทันได้กู้ตี้มองนี่
ยัง ได้หว่านแหคุณอ้ายเลาะหว่านอยู่
ว้าว
หนองใหญ่ๆ
ป้าปลาขะแยง คักแท้บรรยากาศอันนี้
เอาถ้วยมาใส่แม่สุกเลยนะ
สิมาปูสาดอยู่แหละแม่ว่าแล้วเพิ่นย้ายขึ้นไปนะ
มีถ้วยบ่
ว่านแล้วก็อัน
มีถ้วยบ่สุกละ
ปิ้งสดๆใหม่ๆเลยแบบเผาไฟ อุ้ยผักแกงอันนี้ตัวอีพ่อไปเก็บไปใส่นะแม่
นั่นแหละนี่แหละยังมีปลาคออยู่อ่างเก็บไปต้ม
ผักแกงขม
ใส่ปลาคอฮะ ตัวน้อยก็แล้วจะเรียก
น้ำลงหลายแหง
นี่ลูก แก่แล้วมันบ่แซ่บเดี๋ยวมันสิอ่อนๆสิ
ยัดตูดไว้ให้หน่อย ตั้งไว้แถวนั้นก็ได้
อ่ะ หากมันบ่เอา
อ้ายไปเลาะว่านแห เอาใส่ไว้ใส่มองน่ะ ป่านนั้นก็ได้ขึ้นมาปี้มากระหลายแล้วเนี่ย มันมันปากอะไรเราน้อยซีมเบิ่งละเมื่อกี้นี่ลักซีมลอยซีมตัวหนึ่ง อ้ายเป็นสิลองว่านแถวนี้เบิ่ง ข้ามไปไม่ได้ เอาลองมึงดู ว้าว มาลุ้นนำกันคือบ่ไปวานอยู่หนองหนองเฮา
น้องไหน
หนองเฮาน่ะ
น้องใหญ่ฮะ
หนองน้อยน่ะ
น้องใคร
หนองน้อยสองหนองนี่
หวานแล้ว
บ่ได้ว่ะ ได้ป่ามาปิ้งป่ามองหรือป่าแห
ปลาแฮนี่แหละ
ว้าว เอาลุ้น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  จะได้หรือเปล่า โอ้เพิ่นได้หอยมาเพิ่นไปเอาอีไสเนาะเนาะ
โอ้ผักตบอยู่นี่เก็บหอยเอง
เอาไปจี้ได้ค่ะแซ่บเลย อ๋อคันได้ป่ามาเก็บอยู่พี่เด้อ ถือปลาคอเด้ เอากระดุ้งมายอคือสิได้เนาะ
คอใหญ่
ได้ ปลาคอใหญ่
หมูเข้าตาน้อยหมด
ดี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  ว้าว แปลว่าได้กินย้อนปลาแห่
อือปลาแฮเลยนะน่ะ
ยามรอบอีพอเบิ่งดู
แฮล้วนๆรอบบ่มี
เอาอีพอรอบไปละ
อีหยังปู ถึกมองหน่อยเดียวนึงปูสิไปกินเลยนี่ เอาไป
ได้ตัวหนึ่ง
หอยสุกแล้ว
มาใส่ ป้าที่โทรใส่บักมะยาวต้องมาด่างหนึ่งได้ตัวหนึ่ง คิดฮอดบรรยากาศตอนย่อกระดุ้งเด้ ไรก็พอสำนั่นแหละ
เจ้าโจกใหม่อยู่บ่อนนั้นสิได้ดูดอีกแล้วบ่อน
คิดว่าสิถึก จนมองสั้นรู้ซะดอก มิจลี ถ้าไปใส่แถวข้างหน้าน่ะจะได้ค่ะ งมหอยวานี่ก็ยังถือป่า มาเด้อกินปิ้งปลาแคมหนองน้ำกัน เอฟ ซี <laughs> ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งหอยปลากะ บ่ได้หลายพอได้กินแก้ม
โดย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 
คนละโตสองโตสามโตไป เพราะว่าใส่มองบ่ได้จากโตได้ตัวหนึ่งเนาะใส่มองเมื่อกี้นี่ เจ้าได้ปลาขะแยงเจ้าวานในใส่เมื่อกี้นี่
อืม
วานจะพูดบ่ลองวานอีกนะแม่ ขอซีมหน่อยเด้อตัวหนึ่ง ซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บ จับกล้อง ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี
บอล
คัก
ตึกกระดุ้งลาน้อยที่นี่
แม่น ตั้งใจสิมาถ่าย สุดท้ายบ่ได้ป่า แล้วตัวหนึ่ง เราน้อยได้กินสองตัวไปได้ตัวหนึ่งคันปลาขาวตัวหนึ่งปลาขะแยง อืม มันยังมันคือเก่า
โอ้ยแหงมันแหละ
มันคือเก่าฝนเซาแล้วคนไข่ดีบ่เนาะแม่นบ่
บ่
เอ้า
เสาไข่นี่ฝนเสา
เซาไข่เรามันนะตอนไข่หันบ่มันใช่บ่
แมน
ตัวไหนเขาสิเก็บผักแกงขมเมื่อแกงปลาคอเมื่อแลง อืมผักแกงขมบักอะไร หนาวมันบ่
แดดบดพู้นแหล้วจังสิหนาว
เจ้าหั่นน่ะ แซ่บเลย มันดิถ้าหอยสุกแล้วสิซีมหอยสิเป็นอะไร ตายเจ้าเตี้ยอิ่มแล้วเจ้าเตี้ยนี่ แม่เพิ่นกลับคืนมาวะนี่ พากันได้กินอัน เฟือง ตัวนี้จะเป็นขี้แกบติเนาะแม่นบ่ พากันมาซนกันให้หยังล่ะบัดนี้ เบิ่งเขาสิถ่ายกล้องขี้แกบ <laughs> มาบังกล้อง เจ้าเตี้ยได้กินเฟืองแซ่บบ่บักล่ะ เฮ้ย นั่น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  ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเฮือนแล้ว ตั้งใจว่าสิไปถ่ายคลิปกินปลาคักๆ ปลาบ่ได้ พี เอฟ ซี ปลาบ่ถึกมอง มีแต่เพิ่นหว่านแหได้ประมาณ สองสามปิ้งแหละก็พากันปิ้งกินละน้อยซีมมัน ซีมเบิ่งสองโต พี เอฟ ซี แซ่บ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเฮือนแล้วจะมาถ่ายตัวหมูน้อยให้ พี เอฟ ซี เบิ่งป้าเป็นตาซังขนาด นี่ เมื่อกี้นี้เพิ่นพากันกินหัวอาหาร แต่ว่าเห็นละน้อยแล้วเพิ่นย้านตาซังเด้ พยายามสิแบบไปลิ้นนำเพิ่นให้เพิ่นลึงก่อน อืม นี่หัวอาหารเพิ่น หัวอาหารกับผักตบให้แล้วก็มีน้ำให้กิน ครั้งแรกในการเลี้ยงหมู มีตัวเถิกกับตัวแม่ อุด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  เป็นจั่งใด นอนหลับบ่เมื่อคืนนี้ ครบรอบมื้อแล้วนี่ อีกสองชั่วโมงก็ครบรอบมื้อ เปลี่ยนบ่อนใหม่ เปลี่ยนบ่อนนอนใหม่ เปลี่ยนบ้านใหม่ อาหารเพิ่น
มา พี เอฟ ซี ละน้อยจะพา พี เอฟ ซี มาลุ้นโชคตอนแลงหลังจากที่ปั่นข้าวแล้วแล้วก็พากันลงไป กินปลากินหยังขึ้นมาแล้ว พี เอฟ ซี เราได้ไปเอฟเครื่องนี้มานี่ไอวินเพิ่นได้มาจัดโปรอยู่ทางฝั่งลาว จัดโปรแบบว่า ซื้อเครื่องแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นหั้นนะ แต่ละกล่องคือที่เราสั่งมานี่จะมีสิทธิ์ลุ้น รับเงินสิบล้านกีบร้อยล้านกีบ มี iPhone สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็รถสี่คันที่เราจะมาแจกในเทื่อนี้ ก็คือสุดแล้วนี่เราก็แจกก็มีคนได้แท้ พี เอฟ ซี เห็นเพิ่นถ่ายลง แล้วน้อยก็ บ่ได้สั่งดอกชุดนั้นน่ะ มาสั่งชุดนี้คือว่าอยากได้ อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นอ่าวิตามินซี วิตามินซี พี เอฟ ซี ได้หลายแฮงคันสมมุติว่าบ่ได้หยังก็ถือว่าคุ้มค่าแหละเราได้ นี่ได้น้ำหอม ตัวนี้ตั้งใจเลยว่าสิ สั่งมาใช้เป็นคนหนึ่งที่แบบบ่มักใช้น้ำหอมแหละบ่มักฉีดน้ำหอม แบบอาบน้ำอาบหยังก็ทาโลชั่นธรรมดาบ่มักฉีดน้ำหอมเลย รู้สึกว่าแบบมันขิวมันหยังหั้นนะแต่ว่าอยากลองของไอ้วิน นี่จะมีบ่อนขูดอยู่บ่อนนี้นี่ แล้วน้อยสิมาขูด บางทีโชคดีได้เงิน ได้เงินหรือว่าได้รถคันบ่โชคก็บ่เป็นหยังเนาะ อาศัยว่าสั่งน้ำหอมมาใช้ตัวนี้จะเป็นกลิ่นยัวบ่เราหาก็ออกใหม่ตัวนี้ ตัวนี้หั้น ອັນທຸກຢ່າງນີ້ກ່ອງລະສອງແສນຫ້າເລີຍ ນ້ຳຫອມນີ້ນະ ລາວຂາຍ ອືມ ມາລອງຂູດເບິ່ງ ໄດ້ສີບົວ ສີຂາວ ແລ້ວກໍສີຟ້າ ຫາກໍອອກໃໝ່ ກັບສີແດງ ສີແດງນີ້ກະບໍ່ແນ່ໃຈວ່າອອກໃໝ່ບໍ່. ມາ ເຮົາຊິມາເລີ່ມຂູດກັນເລີຍ ຊິລອງຂູດຕົວນີ້ກ່ອນ ວິຕາມິນຊີນີ້ ມາລຸ້ນນຳກັນເດີ້ ວິຕາມິນຊີ ດຽວຂໍເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າເປັນແນວໃດ. ໂອ້ ເປັນວິຕາມິນ ກິນແລ້ວແບບ ຕົວນີ້ໜ້າຈະເປັນຂອງໄທແຫຼະ ເປັນແບຣນໄທ ແຕ່ວ່າຫຼ້ານ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າຂອງ ປ້າ ຫຼ້ານ້ອຍສັ່ງເບິດນີ້ຍັງບໍ່ຮອດອັນນັ້ນຊ້ຳ ແຕ່ວ່າຫາກລາຄາກ່ອງໜຶ່ງນະ ນີ້ ເກົ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບ ບາດ ແຕ່ວ່າຖືວ່າຄຸ້ມຢູ່ເດເນາະ. ດຽວເຮົາຊິມາຂູດນະ ລຸ້ນນຳກັນ โชคดีครั้งต่อไป โชคดีครั้งต่อไป ตัวนี้ก็โชคดีครั้งต่อไป สามอันนี้ก็คือจะบ่มีรางวัล แต่ว่ายังน้ำหอม ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ยังสี่กล่อง ດຽວຫຼ້ານ້ອຍຊິເອົາສີນີ້ກ່ອນຊະ ສີຂາວ ມາລຸ້ນຈ້າ. ແລ້ວບາດນັ້ນຊິເອົານ້ຳຫອມມາສີດ ລອງດົມເບິ່ງວ່າກິ່ນໃດຈະຫອມກວ່າກັນ ແລ້ວກໍເໝາະກັບຄົນໃດ ຄົນປະເພດໃດ. ໂອ້ ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນຈັງເລີຍ. ຂູດເລີຍບໍ່? ໂຊກດີຄັ້ງຕໍ່ໄປອີກແຫຼະ. ເອີ ບໍ່ຢາກໂຊກດີປານໃດນະ ຄັ້ງຕໍ່ໄປນີ້ນະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າ ບໍ່ຢາກໃຫ້ອວຍພອນຫຼາຍປານໃດ. ສີຂາວບໍ່ໄດ້ຈ້າ. ມາ ຫຼ້ານ້ອຍຊິມາສີດດົມເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍແນວນີ້ຕິບໍ? ບ້ານນອກແທ້ອີຫຼ້າແພງ. ເພິ່ນຂາຍແນວນີ້ ບ້ານນອກ ບ້ານນອກຂະໜາດ. ໂອ້ ແພັກເກັດຈຶ່ງມາກ. ອືມ ປ້າ ກິ່ນຫອມໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ອຸ້ຍ ບໍ່ຟ້າວສີດເນາະ ດົມເທົ່ານີ້ກໍໄດ້. ຄັນສີດດຽວມັນຊິຫຼາຍກິ່ນຫັ້ນນະ ປົນກັນ. ດັງເປັນຫວັດເວີຍ ແຕ່ວ່າໂອເຄຢູ່ເດ. ວິນເຊັນ ມາ ກ່ອງສີແດງຕໍ່ມາ ກັບ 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 <laughs> ຫຼ້ານ້ອຍຊິໂຊກດີບໍ່? แหน โชคดีครั้งต่อไปแล้ว เฮ้อ มีสิทธิ์ลุ้นแค่สองอัน ดมเบิ่งก่อนเนาะ หอมบ่ตัวนี้ ว้าย กล่องขาด ป้า ตัวนี้คือแบบ สีแดง ว้า แบบแรงฤทธิ์มาก อืม สีนี้คือแบบ คนแบบแบบประมาณแบบว่า ผู้หญิงแบบเซ็กซี่ เห็นแล้วว่า <laughs> ใครที่จะแบบมักไปหลิ้นกลางคืนก็อย่างนั้นนะ มักสีดนั้นจะโอเคแล้วเนี่ยไปหลิ้นอันนั้นอันนี้ แล้วน้อยนี่ ตัวใดน้อที่จะเหมาะอันสีดเลี้ยงงัว นี่สีนี้เอาไว้ขวดสุดท้ายซะ เพราะว่าเป็นสีที่มักอยากได้ เห็นผู้หญิงมักใส่หลายสีบัวนะ ต่อมาสิมาสีดตัวนี้แล้วออกใหม่ สาธุ บ่ได้อันไหนก็ได้อันนึงเนาะ โชคดีครั้งต่อไปอีกแล้ว แล้วน้อยคือโชคดีตลอดแท้ สีฟ้าบ่ทันได้ดมครับ เอาไว้ดมนำกัน ใจหายอยู่เด้ เหลือกล่องสุดท้าย แน่สรุปก็คือ โชคดีครั้งต่อไปเบิดทั้งแปดกล่อง บ่เป็นหยังเราได้น้ำหอมมาใส่เนาะ แล้วสิมาดมเบิ่งสีบัวสีที่อยาก อ่า ใส่เบิ่งดูมันเป็นแนวใด อืม งาม โอ้ กลิ่น กลิ่นหวานมาก กลิ่นแบบหวานๆหั้นนะ ออกหวานๆแบบผู้หญิง ผู้หญิงหวานๆ อืม ตัวนี้ หอม รู้สึกว่ามักตัวนี้ แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้ากับเราบ่ เดี๋ยวจะมาดมสีฟ้าเบิ่งก่อน อึ๊บ สีฟ้านี่น่าจะผู้ชาย เอาให้พ่อ อืม กลิ่น กลิ่นของผู้ชาย สีใส่ใส่เนาะ บัดนี้ค่อยสิบ่ซ้ำกัน กลิ่นนี่น่าจะกลิ่นของผู้ชายน่ะ หอมมากค่ะ นี่เราได้มา สี่กล่องกับวิตามินซี สามกล่อง เว้ย น้ำหอมเอาไปยาย ให้พ่อใช้ ให้เอื้อยนำ เอื้อยตู่น่าจะสีขาว หรือว่าสีแดง แล้วน้อยสีบัว